อ้าวหลุด rate กันอีกแล้วละสิอยากเติมเงินเพิ่มใช่ไหมล่ะมาเติมเงินกับเจ๊น้ำการค้ากันดีกว่าเจ๊น้ำการค้าเติมเพชรราคาพิเศษเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องเจ๊น้ำเปิดให้บริการมาแล้วมากกว่า5ปีในนี้ก็มีเกมอื่นๆอีกมากมายเลยนะสนใจแล้วก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับพบกับผม thorpido นะครับวันนี้ก็จะมา พูดถึงกิจกรรมนะครับที่มีอยู่ตอนนี้เลยนะครับก็เผื่อบางคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับก็คือว่า LOLLO Campaign นั่นเองนะครับ LOLLO Campaign เป็นกิจกรรมที่จะมี quest มาให้เราทำนะครับก็ทั้งหมดเนี่ย จะมี7 quest ด้วยกันนะครับเนี่ยวันนี้ก็คือถ้าใครทำมาทุกวันทุกวันเนี่ยวันนี้ก็น่าจะวันสุดท้ายแล้วนะครับอย่างแรกก็เพื่อนๆนะครับกดมาที่หน้ากิจกรรมแล้วก็กดตรงนี้นะครับ มันก็จะให้มารับ quest นะครับนี่กับ NPC ตัวนี้เลยนะครับ ตึ๊กนี่นะครับ อันนี้ก็กดข้ามก็ได้นะครับ แล้วเขาจะมอบภารกิจให้กับเรานะครับ แล้วก็ไปทำภารกิจเลยนะครับตึ๊บนี่นะครับไปเดินเล่นกันใกล้ๆนะครับ เนี่ยเสร็จแล้วนะครับก็ไป ส่วนมากก็จะเป็น ตีมอนนะครับ ตี monster ตีพวกNPC อะไรซะส่วนใหญ่นะครับเป็น quest ง่ายๆนะครับมีแก้ puzzle นิดหน่อยบางวันนะครับก็เป็นง่ายๆเหมือนกันนะ อย่างนี้ ก็ท่าทาง ไม่ต้องคิดมากครับ มีเรื่องกันแน่นอนนะฮะ ดูจากทรงแล้วนะครับเห็นไหมฮะ ไม่ต้องพูดเยอะครับ ตัดเลยนะครับผมลุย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 นะครับ ชึบชึบชึบอันนี้ฮิวสักนิดหนึ่งชึบ เรียบร้อยนะครับ เคลียร์จบก็ เมจิก็จะโผล่มานะครับ ชึบ กลับมาที่เดิมนะครับแล้วก็มาคุยกับ เมจิอีกที่นึงนะครับคล้ายๆสีเมจิอะไรประมาณนี้ ปึ๊บเรียบร้อยนะครับ ภารกิจก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะฮะ เมจิก็ ออกเดินทางหายไปแล้วนะครับ ทีนี้พอทำเสร็จแล้วเนี่ย เราจะได้อันนี้มานะครับก็คือ Lollo Stamp นะครับก็มาหมุนกาชาตรงนี้นั่นเองนะครับจริงๆเขาก็แบบ อยากแจกผู้เล่นแหละแต่แจกให้มันแบบ มีแบบว่าอะไรให้ลุ้นนิดนึงนะครับมาลองดูกันนะครับ ผมจะได้อะไรบ้างเป็นดูแฮมสเตอร์วิ่งนะครับ ตึ้งนี่นะฮะ โอ้โห เกลือมาก แต่สุดท้ายเราก็หมุนได้ครบแล้วครับนะฮะ จึ๊บนี่แล้วก็ต่อไป ตึ๊ดก็จะมีเพชรตึ้งนี่รางวัลใหญ่ออกแล้วนะครับ ซึ่งนี่ฮะได้เพชรได้ของมาอัพEcho EXP นะครับ เสร็จแล้วก็จะมีตู้ที่3นะครับ ตู้1ตู้2หมดก็มาตู้3ต่อนี่รางวัลใหญ่ก็จะเป็น ที่สุ่มกาชานั่นเองนะครับจึงนี่อันนี้เป็น กล่องนะครับ สามารถเร่ง EXP ได้นะครับ ทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับ ซึ่ง ถ้ารางวัลใหญ่ออกนี่มันจะ จบเลยปะ นี่อันนี้ก็เอาไว้ ฟรีหา ออฟนะครับของ Echo นั่นเองนะครับ นี่เพชรมาแล้ว60นะครับแล้ว1 2 3นี่สแตมเหลือได้เลยนะผมว่า จึง อันนี้เพิ่ม Resonance EXP นะครับ เพิ่ม EXP ให้ตัวละครนั่นเอง หมุนน่ารักนะ ปึ้งรางวัลใหญ่ออกแล้วนะครับนี่ก็จะเป็น ตัวลูกแก้วเขียวนะครับ5เม็ดแล้วก็เพชร60นะครับ ก็ จบแล้วอันนี้เหลือก็ไม่รู้ทำอะไรเนาะ โอเคก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตัวกิจกรรมนี้ แล้วก็ มี Tactic Simulator นะครับอันนี้ก็เหลืออีก7วันแล้วนะอย่าลืมไปทำกันนะครับ ก็ง่ายๆนะครับก็คือเรา เข้าไปตีบอสเรื่อยๆนะฮะแล้วก็สะสมแต้มนะครับ แล้วมันก็จะให้เพชรเราทั้งหมดเนี่ย500นะครับอันนี้เพื่อนๆ ก็อย่าลืมไปทำกันนะครับแล้วก็ ตอนนี้เนี่ยมี น้องนะครับ changli นะครับมาแล้วนะใครอยากได้ก็ ไปจัดกันเลยส่วนตัวผมรอตัวละครผู้ชายนะครับ ตัวละครผู้หญิงเราไม่เล่นนะฮะ <laughs> อ่ะก็ลาเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ